ราชบุรีสุดคึกคัก เข้าต่อเนื่อง แปดสิบเอ็ด งวด งวดล่าสุดมาครบ สาม ตัวตรง ห้าเก้าสาม สอง ตัวล่าง สี่สอง งวดนี้จัดไปเน้นๆ ชุดเด็ดวัดใหม่ สี่หมื่น งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ เพื่อนๆไม่ควรพลาดชุดนี้เด็ดขาด เพราะถือเป็นอีกชุดอีกแนวทางที่เด็ดไม่แพ้ใคร เพราะตลอด แปดสิบหก งวดล่าสุดมีเลขเข้าเกือบทุกงวด และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง รีบส่องรีบจัดชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนคลับของเลขสายอ่างน้ำมนต์ ก็คงพอที่จะคุ้นชื่อคุ้นหู เกี่ยวกับชุดตัวเลขอ่างน้ำมนต์สุดแม่น ของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ณ วัดใหม่สี่หมื่นจังหวัดราชบุรี เพราะเท่าที่ป้าปะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ ตลอด แปดสิบหก งวด คือตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ถึงงวดล่าสุด หนึ่ง มิถุนายน หกเจ็ด ถือว่ามีเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวเข้าทุกงวด โดยเฉพาะในงวดล่าสุดถือว่าเด็ดและปังมาก เพราะชุดตัวเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ก็เข้าสามตัวตรง ห้าเก้าสาม ส่วนในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดก็เข้าล่าง สี่สอง ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ มาครบทั้งสองรางวัลเลย แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ เพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดชุดนี้เด็ดขาด เพราะเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ทั้งสอง ถือว่าสวยสุดๆ เริ่มต้นกันที่ชุดอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ที่จากภาพในมุมมองแรก อาจจับคู่ได้เป็น แปดห้า เจ็ดสาม แปดสี่ สี่สาม เก้าสี่ ส่วนมุมมองที่สองอาจจับคู่ได้เป็น สี่ห้า แปดเจ็ด หกสาม และในมุมมองที่สามอาจจับคู่ได้เป็น หกห้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า แปดสี่สาม หกสามสี่ ต่อเนื่องกันอีกชุดอีกหนึ่งอ่างน้ำมนต์ นั่นก็คือชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ที่จับภาพในมุมมองแรกอาจจับคู่ได้เป็น หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสอง ห้าแปดหก สองเก้าแปด ต่อเนื่องในมุมมองที่สองอาจจับคู่ได้เป็น สองห้าเจ็ด แปดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า และในมุมมองที่สามอาจจับคู่ได้เป็น หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด แปดสอง สองเก้าห้า สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป แต่ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็ลองส่องและลองจับคู่กันดูอีกที เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคน ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่จากผลงานในงวดก่อนๆ ตลอด แปดสิบหก งวด มีเลขเข้าตรงๆไม่ต่ำกว่า แปดสิบเอ็ด งวด โดยเฉพาะในงวดล่าสุดถือว่ามาครบทั้ง สาม ตัวบนและ สอง ตัวล่างค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่สี่หมื่นที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าป๊านำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคน เยี่ยมชมและร่วมทำบุญกับทางวัด เพราะในขณะนี้ช่วงนี้ถือว่ามีอีกหนึ่งพิธีหนึ่งความเชื่อที่คึกคักมาก เพราะในแต่ละวันพระอาจารย์ท่านแทบจะไม่ได้พักกันเลย เพราะสาธุชนคนที่รักและศรัทธา ต่างหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อให้ทางพระอาจารย์องค์ดำท่านเจ้าอาวาสได้ลงนะเจิมฝ่ามือมหาเศรษฐี เพราะเขาบอกว่าปังและเฮงมาก เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคะ ไม่มีค่าครูค่าใดๆทั้งสิ้น แต่สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา และถ้าจะให้ดีถ้ากลัวพลาดจะไม่เจอพระอาจารย์ ก็สามารถแจ้งความประสงค์ในเพจของทางวัดกันได้เลยค่ะ ยังยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะในช่วงนี้ทางวัดยังมีข่าวดี ขอบอกบุญกับเพื่อนๆทุกคน ในการร่วมสมทบทุนในการสร้างกำแพงแก้วรอบพระอุโบสถ ทดแทนของเก่าที่ผุพังไปตามกาลเวลา เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจ ก็สามารถร่วมทำบุญที่วัดกันได้เลยนะคะ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปด้วยตัวเอง แต่มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญ ก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชี หรือสแกน คิว อาร์ Code ของทางวัด ตามที่ป้าปะได้แปะไว้ให้ได้เลยค่ะ ทำบุญทุกครั้งที่มีโอกาสจะได้ปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ